หีก500 m, เมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ่ะกูไมีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสิบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวอก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงงงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรมึงน,นีสิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ สิริมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอ้าไอ้เนี่ยอะไรมาด่ากูเนี่ยมาวะเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอไอไอไม่ใช่เหรอมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ยสิริก็มีหัวใจนะสิน่าละเขาถึงไปฟ้องสิริกันเป็นงี้ดีเองเป็นไรแล้ววะพูดดีๆนะบักครูพียังบ่าอีก